ขอนอบน้อมแด่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้นโดยเสียงกล่าว พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ พระสูตรหลักการดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในวันข้างหน้า พระสูตรนี้พระศาสดาเพิ่นก็ได้ตรัสกับพยัคฆปัชชาวา พยัคฆปัชชะธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกุลบุตรในเบื้องหน้าสัมปรายะ สี่ประการเป็นจังใดสี่ประการคือ หนึ่ง ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาสัมปทา สอง ความถึงพร้อมด้วยศีล ศีลสัมปทา สาม ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค จาคะสัมปทา สี่ ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาสัมปทา พยัคฆปัชชะความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาสัมปทาเป็นจังใด พยัคฆปัชชะกุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุจังสี่จังสี่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วโดยดี เป็นผู้ฮู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างบ่มีไผยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ฮู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ พยัคฆปัชชะนี้เฮาเอิ้นว่าความถึงพร้อมด้วยศรัทธา พยัคฆปัชชะความถึงพร้อมด้วยศีล ศีลสัมปทาเป็นจังใด พยัคฆปัชชะกุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากสุราเมรยะมัชฌปมาทฐาน พยัคฆปัชชะนี้เฮาเอิ้นว่าความถึงพร้อมด้วยศีล พยัคฆปัชชะความถึงพร้อมด้วยการบริจาค จาคะสัมปทาเป็นจังใด พยัคฆปัชชะกุลบุตรในกรณีนี้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือนมีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออัน ซุ่มเป็นปกติ ยินดีแล้วในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีแล้วในการจำแนกทาน พยัคฆปัชชะนี้เฮาเอิ้นว่าความถึงพร้อมด้วยการบริจาค พ๎ยัคฆปัชชะ ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาสัมปทาเป็นจั่งใด พ๎ยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเครื่องให้ถึงสัจจะแห่งการเกิดดับ เป็นเครื่องไปจากข้าศึก เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ พ๎ยัคฆปัชชะ นี้เฮาเอิ้นว่าความถึงพร้อมด้วยปัญญา พ๎ยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในเบื้องหน้า สัมปรายะ